สวัสดีครับผมพี่หมีจากช่อง Me Live Game นะครับ สำหรับคลิปนี้อยู่กับเกม granblue Fantasy นะครับเป็นกิจกรรมฉลองวันเกิดครบรอบ 9 ปีแล้วนะครับของเกมนะผมก็เล่นเกมนี้มายาวนานนะครับวันนี้จะมาสุ่มกาชากันนะครับก็เริ่มจากการหมุนรูเล็ตก่อนนะครับว่าเราจะสุ่มได้กี่ครั้งนะครับแบบฟรีๆเลยนะครับไปหมุนกัน ซิได้เท่าไหร่นะครับ ได้30 ครั้งนะครับโอเคอ่ะ มีเซอร์ไพรส์นะเหมือนเราจะได้รับโชคอะไรบางอย่างนะครับ วงล้อเปลี่ยนไปแล้วนะครับ อ๋อวันนี้จะได้รับหมุนเป็นสุ่มกาชาฟรี100 ครั้งเลยนะครับ100 โลเลยนะ โอเคไปสุ่มกันนะครับ อันนี้ก็อะไรสักอย่างนะน่าจะเป็นแบบ อีกเซอร์ไพรส์นึงนะซึ่ง ก็ไม่รู้คืออะไรนะครับไม่แน่ใจนะ ไปเริ่มเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตู้ rate up นะครับของตัวละครที่เป็นตัว legend หรือตัวในเนื้อเรื่องนะครับ ก็จะมีตัวใหม่นะครับเข้ามา3ตัวนะเป็นน้องแมวนะซึ่งจริงๆเป็นร่างเป็นมังกรนะครับ นี่เป็นร่างแมวนะ แล้วจะมีโมนิก้านะครับนี่โมนิก้า แล้วก็จะมีทาง อาซูซ่านะครับนี่ตัวนี้ตัวใหม่สองตัวนี้นะครับโมนิก้ากับอาซูซ่าเนี่ยจะเป็นตัวชุดว่ายน้ำนะเป็น summer นะครับแล้วก็จะมีตัวละครแกรนนะครับเป็นตัวละครเนื้อเรื่องนะ ซึ่งผมได้ไปเยอะแล้วแหละนะครับ ทั้งผมได้ไปแล้วนะทั้งตัว Black Knight นะครับ Lucio Orchid นะครับ Stram Drang Villa Olivia นะ Alex โอ้โหได้หมดเลยนะจะมีขาดนะครับก็คือจะขาดตัว Golden Knight นะครับ แล้วก็ขาดตัว ชาลอตต้านะครับ แล้วก็สองสี สองสีคู่หูสองคนนี้นะครับสองหูคู่หูนะ ก็อยากได้อยู่นะครับ โอเค มาดูตัวน้องดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ ดูไหนเนี่ยนี่นะครับสามตัวใหม่นะเป็นน้องแมวนะ น้องแมวนะครับ ก็ดูแอบกาวๆนะเป็นแมวนะมาสู้นะครับ แต่ปบด้วยแขนนะครับ โอเคแล้วก็มีทางโมนิก้านะครับโมนิก้านี่โผล่มาหลายเกมในค่ายไซเกมส์เลยนะทั้ง Princess Connect นะครับแล้วก็เกมนี้นะ โอเคแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นอาซุสะนะครับ โอเคเท่อยู่ใช้ดาบซามูไรนะครับ เริ่มดีกว่านะครับก็อย่างที่เห็นนะผมไม่มีเพชรเหลือแล้วผมกดเลื่อยเปื่อยไปหมดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะกดนะครับ10รอนะครับครั้งละ10ครั้งละ10ครั้งนะครับก็คือกดร้อยครั้งนั่นแหละนะครับเริ่มเลยนะครับไป โอเคนะครับ10โรแรกก็มาแล้วนะครับเป็น ลุงนะครับดูซิจะได้ตัวอะไรนะ โอเค มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เกลือๆเป็นนะเดี๋ยวรอรุ่นอันสุดท้ายนะครับ ได้เลยครับตัวสุดท้าย มา ตื่นเต้นนะมาเลย โอเค ซูชิโซโชนะครับ น่าจะเป็นอาซุสะนะโอเคเป็นอาซุสะว่ายน้ำนะครับ
あ、あずさだ。どうだろうか。似合っているか。
โอเคได้มาตัวแรกแล้วนะ โอเคเลยนะครับถือว่าโชคดีนะ อ่ะต่อกันนะครับไปต่อ เลยครับ โอเคแบบนี้น่าจะเกลือนะถ้าเป็นแบบ ไม่ใช่แบบเป็นรุ้งนะครับผม skip ไปเลย ต่อครับ โอเครุ้งมาแล้วนะครับมีโอกาสแล้ว ขอมูนิก้าได้ไหมขอน้องแมวก็ได้ ได้ไหมครับ โอเคไม่ได้นะโอเคข้ามเลยนะครับ ไป อีก70โลนะครับไปต่อเลยครับ อันนี้ก็น่าจะเกลือนะ ดูซิเป็นยังไงข้ามเลยนะครับ ต่อครับ โอเค น่าจะเกลือนะ ไม่มีนะครับไม่มี SSR นะไปเลย นะกดแบบรัวๆนะครับ โอเคมามีรุ้งมาแล้วนะครับดูซิเป็นยังไง จะได้ไหม นะครับอันนี้ก็จะเป็น rare เป็น SR อะไรไปนะเป็น rare นะครับ ดูซิ SR ได้อะไรครับSSR มายัง ถัดไปไหม โอเค ได้อ๋อได้เป็นอาวุธแกรนนะครับถ้าอาวุธแกรนจะได้ตัว item เอาไว้อัพอาวุธแกรนด้วยนะนี่ตัวนี้ ข้ามเลยแล้วกัน อาวุธแกรนก็ดีนะครับมาโอเคถือว่าดี อันนี้น่าจะเกลือนะครับ ดูทรงแล้วเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ มาตื่นเต้นแล้ว ได้นะครับ อ๋อเป็น summon นะครับ อักนี่นะครับ นะ แต่รุ่นสุดท้ายนะจะได้ตัวอะไรนะครับขอไม่ให้ขออยากได้ตัวใหม่ๆมั้งนะ สุดท้ายนะครับน่าจะตัวใหม่นะ มายัง มาแล้ว เป็นอะไรเนี่ยเอาเป็น summon เหรอ เป็น summon นะครับ ซึ่งมีแล้วนะคิดว่ามีแล้วนะว่าไม่ขึ้น new นะ มีแล้วนะครับ โอเคยังดียังดีได้อยู่ได้อยู่ ต่อนะครับอีก30โรนะครับต่อเลย ได้ไหมขอหน่อย ขอโมนิก้าว่ายน้ำหน่อยไม่ได้นะครับมีแต่ R กับ S มีแต่ R กับ SR นะครับ นะ20 ครั้งครับ มาไหมไม่มานะครับ สุดท้ายแล้วเราต้องอันนี้หน่อยครับ ไปกด อะไรเล่นๆมาก่อนนะสักทีหนึ่งนะ มีอะไรเล่นบ้างอันนี้นะครับอ่ะอันนี้กดเล่นๆนะ ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ได้ของได้พวกนี้ด้วยเหรอได้ไอเทมทั่วไปด้วยนะ เดี๋ยวลองกดสิ อะไรเนี่ยอ๋ออาจจะได้ของแบบไอเทมทั่วไปนะครับอ่ะโอเค มา กดเลยแล้วกันสุดท้ายแล้ว มาครับ ไป ไม่ได้นะไม่แน่อ่ะไม่แน่ดูก่อน เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่อันสุดท้ายครับอันสุดท้ายเป็น SSR นะไปลุ้นกัน จะได้ไหม เดี๋ยวจะน้องแมวนะ หรือโมนิก้าก็ได้นะครับหรือตัวอื่นก็ได้ที่เป็นตัวใหม่นะ มายังถึงยัง ถึงไหมยังไม่ถึง สุดท้าย ซ้ำนะครับ อ๋อเป็นอันนี้จะเป็นอาวุธแกรนนะครับ ของใครเนี่ย ของใครไม่แน่ใจนะ แต่มีแล้วมาซ้ำนะครับก็ไม่เป็นไร ถ้าได้อาวุธ ซ้ำในตัวละครก็จะ ซ้ำเนาะก็คือไม่ได้นั่นเองนะอ่ะโอเคก็ยังดีครับได้มา1ตัวนะเป็นน้อง อาซุสะนะครับในชุดซัมเมอร์ชุดว่ายน้ำนะครับ โอเคก็ จบแล้วนะครับกับการเปิดกาชา100 โรนะแบบฟรีๆจากกิจกรรมครบรอบ 9 ปีของเกม Granblue Fantasy นะครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ